วันนี้
อืม
เอาความสดใสของยานยนต์มานะ ช่วงนี้บอก
<chuckles>
<laughs>
ค่ะ
ว่ากลับมาสดใสเหรอ มันยังไงอ่ะคุณเบนเชิญฮะ
ค่ะ
ครับคือจริงๆเนี่ยเรามองว่าในช่วงก่อนหน้านี้เรากลุ่มยานยนต์เนี่ยถูกทำโทษหนักมากเลยนะครับ ถ้าใครตามข่าวเนี่ยก็จะเห็นว่าเรื่องของประเด็น Isuzu ใช่ไหมครับที่
ค่ะ
มีผลกระทบแล้วก็มีแรงกดดันค่อนข้างมากนะครับหุ้นกลุ่มยานยนต์เนี่ยลงไปเกือบ 20% ภายในแค่ประมาณ 3 สัปดาห์เท่านั้นเองนะครับ 2-3 สัปดาห์เท่านั้นเองแล้วก็ สุดท้ายข่าวมันก็คลี่คลายนะครับจบประเด็นนี้ไปจากการทั้งออกมายืนยันของทางฝั่ง Isuzu นะครับแล้วก็ไม่ได้มีความคืบหน้าอะไรเพิ่มเติมจากทางฝั่งของอินโดนีเซียนะครับไม่ได้มีการให้ข่าวหรือว่าไม่ได้มาพูดประเด็นนี้อะไรเพิ่มเติมแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย จริงๆมันจบไปก่อนหน้านั้นแล้วแต่ราคาหุ้นมันซึมซึมซึมลงมาโดยตลอดนะครับแล้วจริงๆเนี่ยถ้าเกิดว่าเราดูในช่วงก่อนหน้านี้ก็คือเมื่อประมาณสัปดาห์ก่อนนะครับตัวเลขยอดผลิตรถยนต์ออกมาเนี่ยก็ยังถือว่าดีนะครับแต่ราคาหุ้นมันยังไม่ได้
อืม
react นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราคิดว่า สถานการณ์ตอนนี้มันก็ยังมีโอกาสนะครับสำหรับตัวกลุ่มยานยนต์ถึงแม้ว่าจะมีการฟื้นตัวมาบ้างแล้วแต่ว่าถ้าดูในเชิงของตัวแนวโน้มนะครับแล้วก็ตัวของกำไรตัวของ valuation นะครับเราก็ยังเชื่อว่าตัวของกลุ่มยานยนต์เนี่ยน่าจะยังคงมีความน่าสนใจอยู่ยังถือว่ายังดูสดใสอยู่นะครับเพราะว่าตัวเลขยอดผลิตรถยนต์ที่ออกมาในเดือนก่อนนะครับเดือนพฤษภาคมเนี่ยตัวเลขเนี่ยออกมาก็ยังถือว่าดีมากนะครับเป็นการเติบโตประมาณ 17% year on year นะครับสำหรับยอดผลิตรวมแล้วก็ณตอนนี้
อืม
year to date เนี่ยก็บวกประมาณ6ถึงเกือบ 7% ละนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยบนการประมาณการเรานะครับทางหลักทรัพย์กรุงศรีเนี่ยประเมินว่ายอดผลิตรถยนต์ปีนี้เนี่ยน่าจะอยู่ประมาณ 5% growth นะครับ
อืม
ในขณะที่ตอนนี้ year to date เนี่ยผ่านมาแล้ว5เดือนก็บวกไปแล้วประมาณ 6% กว่าๆเกือบ7ด้วยซ้ำนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรายิ่งยังคงเชื่อมั่นนะครับว่ายอดผลิตที่น่าจะโตได้ประมาณ 5% เนี่ยน่าจะทำได้นะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราเชื่อว่าตัวยอดผลิตที่ยังคงดีเนี่ยมันก็จะไปส่งผลบวกกับตัวของกลุ่มยานยนต์นะครับที่จะยังคงเห็นยอดการเติบโตของยอดผลิตอยู่นะครับแล้วก็ในเชิงของตัวรายได้อยู่ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ทำให้เรายังมั่นใจนะครับว่าตัวของกลุ่มยานยนต์ที่เราเคยประเมินไว้นะครับสำหรับตัวของกลุ่มยานยนต์ปีนี้เนี่ยน่าจะโตได้ประมาณ mid to high single digit ก็คือประมาณ 5-10% นะครับทั้งตัวของ
อืม
Z ทั้งตัวของ AH นะครับและบริษัทอื่นๆด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเลยยังมองว่า ราคาหุ้นมันก็จบแล้วนะครับเรื่องของปัจจัยลบที่เคยมากดดันจริงๆเนี่ยเราเคยแชร์ให้ฟังด้วยว่าต่อให้มิตซูบิชิอิซูซุนะครับย้ายฐานออกไปก็ตามเนี่ยผลกระทบกับตัวของราคาหุ้นที่เคยลงไปกันลึกๆเลยเนี่ยตอนนั้นมันก็ถือว่า panic sell กันมากเกินไปนะครับ
อืม
เรายังมองว่าตรงนั้นเนี่ยมันยังถือว่าไม่ได้กระทบรุนแรงขนาดที่ตลาดเนี่ยมองกันนะครับเพราะฉะนั้นการกลับตัวของราคาหุ้นนะครับมันน่าจะเกิดขึ้นหลังจากที่เห็นตัวของกำไรในไตรมาส2เนี่ยยังโตได้ year on year อยู่ซึ่งเรายังเชื่อแบบนั้นนะครับเพราะว่าถ้าดูในเชิง
อืม
ตัวไตรมาส2นะตอนนี้ตัวเลข2เดือนนะครับที่ยอดผลิตออกมามันก็ยังบวกอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันค่อนข้าง confirm นะครับเวลาที่เห็นอุตสาหกรรมบวกยังไงตัวของกลุ่มยานยนต์เนี่ยก็จะต้องเห็นกำไรที่บวกด้วยเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นพอเราเห็นกำไรที่ยังบวกอยู่ ยังดีอยู่เนี่ยผมเชื่อว่าตรงนี้มันจะเริ่มเป็นปัจจัยบวกนะครับที่จะทำให้กลุ่มยานยนต์เนี่ยกลับมาดูน่าสนใจมากขึ้นนะครับแนวโน้มยังดูสดใสจริงๆนะครับถึงแม้ว่าจะมีความกังวลเรื่องของ EV หรืออะไรต่างๆเข้ามาแต่ว่าตัวของยอดผลิตโดยภาพรวมเนี่ยถ้าเราดูเน็ตๆแล้วจริงๆที่ยังโตเนี่ยก็น่าจะเป็นปัจจัยที่ทำให้กลุ่มยานยนต์ยังน่าสนใจครับ
ครับผมเอ๊ะผมถามนิดหนึ่งสิตอนนี้มันยังโตอย่างต่อเนื่องเนี่ยมันเกิดจากอะไรครับเราเห็นภาพของ
อืม
demand มันเยอะเหรอหรือว่าการผลิตมันได้ชิปมันหายขาดแคลนแล้วมันมาจากอะไรยังไงครับ
อืม อืม
จริงๆมาจากหลายปัจจัยประกอบนะครับพี่แสบเพราะว่าถ้าเกิดเราดูในส่วนของตัวภาคอุตสาหกรรมโดยรวมเนี่ยปัจจัยที่เราเคยถูกกดดันมาทั้งเรื่องของโควิดใช่ไหมครับทั้งเรื่องของชิปเนี่ยเราพูดกันมาตั้งแต่ปี
ค่ะ
2021 จนถึงเกือบๆกลางๆปี 2022 นะครับพอมันเริ่มคลี่คลายเนี่ยตัวของ การผลิตมันก็กลับมาเป็นปกติแล้วจริงๆแล้วเนี่ยเราต้องอย่าลืมว่าอุตสาหกรรมยานยนต์มันเป็น cyclical นะครับ
อืม
ทุกคนที่ใช้รถ5ปี7ปี10ปีก็ยังคงต้องเปลี่ยนรถยนต์เป็นรถรุ่นใหม่หรือว่าเปลี่ยนคันใหม่อยู่ดีใช่ไหมครับคงไม่มีใครยังขับรถอายุ20ปีไปตลอดถูกไหมครับเพราะฉะนั้นมันต้องมีการหมุนเวียนสินค้าพวกนี้เป็นสินค้าคงทนที่5ปี10ปีมันก็จะต้องเปลี่ยนครั้งหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้น
อืม ค่ะ อืม อืม ค่ะ
demand ยังอยู่ในตลาด ถึงแม้ว่าตอนนี้เราอาจจะเห็นปัจจัยในประเทศดูยังไม่ค่อยชัดเจนสักเท่าไหร่ยอดขายในประเทศอาจจะยังไม่ดีแต่จริงๆแล้วส่งออกดีนะครับส่งออกดีที่ไหนเนี่ยก็คือที่ออสเตรเลียนะครับ
อืม อืม
ออสเตรเลียเนี่ย ถ้าเราไปซื้อรถณตอนนี้ที่ออสเตรเลียนะครับ ไม่ได้เลยนะครับต้องรอเป็นเดือนหลายเดือนด้วยนะครับ
ค่ะ
โอ้
เพราะ demand เนี่ยมันอั้นมาตั้งแต่ปลายปีก่อน
ค่ะ
chip shortage เนี่ยทำให้ตัวของ
อืม
supply หายแต่ demand มันไม่ได้ลดใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยยอดที่มันยังเข้ามารอซื้ออยู่ตลอดเนี่ยตอนนี้ก็จะเลยเห็นว่าตัวของส่งออกเนี่ยยังคงดีต่อเนื่องนะครับเพราะว่าเรายังคงส่งออกเพื่อที่จะไป
ค่ะ
support ตัวของ demand ที่อั้นมานานนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่เลยเป็นเหตุผลนะครับที่ทำให้ตัวของแนวโน้มมันยังคงดูสดใสอยู่ครับ
ครับผมในกลุ่มยานยนต์คุณเป็นชอบตัวไหนมากที่สุดฮะ ให้เป็น top pick
ครับก็สำหรับตัวของ top pick นะครับสำหรับกลุ่มยานยนต์ทางหลักทรัพย์กรุงศรีเนี่ยมองว่าตัวของ AH เป็นตัวที่น่าสนใจมีความน่าสนใจมากที่สุดหรือตัว Apico High Tech นะครับเราแนะนำซื้อบนราคาเป้าหมาย
อืม
41 บาทนะครับ
ค่ะ
ปัจจัยหลักๆนะครับที่เราเชื่อว่าตัว AH มีความน่าสนใจเนี่ยคือตัวของแนวโน้มการเติบโตนะครับเพราะว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยจริงๆแล้วด้วยจริงๆอาจจะต้องเรียกว่า2ปัจจัยแล้วกันนะครับปัจจัยแรกก็คือว่าด้วยความที่ลูกค้าหลักคือ Isuzu
อืม
ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพอมีการประกาศข่าว Isuzu ราคา AH มันก็เลยลงไปแรงกว่าเพื่อน
อืม
นะครับวันที่มีข่าวเนี่ยเกือบฟลอร์เลยนะครับ
อา ค่ะ
ครับ
แล้วมันก็ค่อยฟื้นกลับมาเพราะฉะนั้นเนี่ยพอ Isuzu คลี่คลายเนี่ยตัวของราคาหุ้นมันยังไม่ได้กลับที่เดิมเลยนะครับเราก็เลยคิดว่าตรงนี้มันยังถือว่ามี
อืม
upside นะครับอันนั้นข้อที่1 ข้อที่2เนี่ยคือตัวของเรื่องแนวโน้มการเติบโตนะครับล่าสุดเมื่อประมาณสัปดาห์ก่อนนะครับบริษัทเพิ่งมีประกาศนะครับในการลงทุนเพิ่มในตัวของโรงงานที่มาเลเซียนะครับเขาไปลงทุนในส่วนของโรงงานผลิตชิ้นส่วนของโปรตอนนะครับโรงงานนี้
อือฮึ
เดิมเป็นโรงงานของโปรตอนเองนะครับถ้าหลายๆท่านอาจจะรู้จักโปรตอนเนี่ยเป็นรถ
ของมาเลเซีย
แบรนด์ของมาเลที่เป็นยอดขายเนี่ยอันดับ2ในประเทศนะครับ
ค่ะ
ซึ่งเขาไปซื้อโรงงานจากโปรตอนมาเขาเข้าไปลงทุนประมาณ 60% นะครับแล้วก็โปรตอนลง 40 ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันหมายความว่า โปรตอนจะผลิตรถอะไรก็ตามเนี่ยออเดอร์มันก็ต้องมาที่โรงงานนี้ถูกไหมครับแล้ว AH เนี่ยเขาก็จะได้ในส่วนนี้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันค่อนข้างมีความมั่นคงนะครับแล้วจริงๆเนี่ยถ้าเกิดดูในเชิงของตัวเลขโรงงานนี้ก็มีกำไรนะครับบริษัทเนี่ยเขาเชื่อว่าจะสร้างรายได้ส่วนเพิ่มนะครับให้กับเขาเนี่ย
อืม
อีกประมาณ 1,500 ล้านบาทต่อปีนะครับเราลองคิดว่าโอเคถ้าเกิดว่า ตัว margin อะไรเท่ากับตัวของธุรกิจผลิตรถยนต์ปกติชิ้นส่วนรถยนต์ปกติเนี่ยเราก็คิดว่าน่าจะมีกำไรเข้ามาอีกสัก60ล้านอย่างน้อยๆนะครับ
ค่ะ
สมมติว่า60ล้านตรงนี้เนี่ยมันก็คิดเป็นอีกประมาณ 3% upside สำหรับตัวกำไรในปีหน้าเราด้วยนะครับเพราะฉะนั้นมันยังมี
อืม
upside risk ที่เรายังไม่ใส่เข้าประมาณการนะครับรวมถึงตัวของแนวโน้ม EV อีกปัจจัยหนึ่งนะครับที่เรากล้าพูดได้เลยว่าตัวของ
ค่ะ
AH ที่อยู่ในตลาดนะตอนนี้เป็นบริษัทที่ผลิตชิ้นส่วน EV มากที่สุดในกลุ่มนะครับมีทั้งเรื่องของการทำแบตเตอรี่เคสการทำชิ้นส่วนของรถ
อืม
EV นะครับ ส่งให้ตัวของ VinFast ที่ทำตลาดในต่างประเทศนะครับแล้วถ้าในอนาคต VinFast เข้ามาทำตลาดในประเทศไทยอีกเนี่ยตรงนี้เขาก็จะได้ประโยชน์ไปด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามองทุกองค์ประกอบแล้วเนี่ยในเรื่องของ catalyst การเติบโตเนี่ย AH ถือว่ามีความน่าสนใจมากที่สุดครับ
ครับผมอ่ะนะครับให้ราคาเป้าหมายที่41บาทวันนี้ก็อยู่35ก็ซื้อได้ถูกไหม
อืม ค่ะ
AS
ใช่ครับ
ครับผมอ่ะนะฮะตัวอื่นๆล่ะนอกจาก AS แล้วเนี่ยแต่
AH
AS เมื่อกี้บอกว่าเดี๋ยวพอเขาประกาศงบไตรมาส2ออกมาซึ่งมันจะดีถูกไหมแล้วมันก็จะผลักดันราคาหุ้นของเขาให้ขึ้นไปสู่ในฝั่งของก่อนที่เขาจะลงมานั่นก็คือ40นั่นแหละเกือบ40ก่อนที่เขาจะลงมากราบผม
ครับ
ตัวอื่นๆล่ะตัวอื่นๆที่ชอบ ตัวไหนอีก
ลองสักหนึ่ง
จริงๆเบอร์2ก็คงเป็น SET นะครับ
ค่ะ อืม
ตัวของโมเมนตัมการเติบโตก็คล้ายๆกันนะครับ SET เนี่ยจะเป็นคนที่ค่อนข้าง relate กับอุตสาหกรรมมากกว่านิดนึงนะครับคือว่าถ้าอุตสาหกรรมดีก็ดีไปเลยนะครับถ้าอุตสาหกรรมซึมก็ซึมเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
อืม
แต่ AH เนี่ยจะมีปัจจัยอื่นๆนะครับอย่างมาเลบ้างอย่างโปรตุเกสบ้างอย่างที่จีนบ้างนะครับที่เข้ามา ทำให้ตัวของภาพรวมเนี่ยอาจจะไม่ได้ตรงกับตัวของอุตสาหกรรมในประเทศมากนักนะครับ
อ๋อ
ถ้าเกิดใครสนใจ SET เนี่ยก็จะเป็นในเชิงของ conservative นิดนึงนะครับความผันผวนต่ำกว่าดูในเชิงของ
อืม
dividend yield เนี่ยสวยกว่านะครับ
อืมค่ะ
แล้วก็ในด้านของตัวการความผันผวนเนี่ยน้อยกว่านะครับแล้วก็ยังถือว่าพอมี upside อยู่บ้างนะครับ
ค่ะ
แต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเปรียบเทียบกันเนี่ยในเชิงของ valuation เนี่ย AH ถือว่าตอนนี้ถือว่าถูกกว่านะครับ SET ก็อาจจะดูในด้านของ
อืม
dividend yield และความผันผวนที่อาจจะดูน้อยกว่าครับ
ครับผมเอาละครับวันนี้ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับคุณเบนครับ
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ได้ครับยินดีมากครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ